แฟนคลับมักจะมองว่าเฮ้ยเขามีปัญหากันเหรออะไรเราเป็นผู้หญิงด้วยกันอะเราไม่ควรมาเกลียดกันเพียงเพราะว่าเขามาเป็นแฟนเก่าหรือแฟนใหม่ของใครสักคนคนนั้นสวยกว่าคนนี้สวยกว่าหรือคือคนเราอะมันมีความสวยในแบบของตัวเองนะคะในสาธารณะอย่างเงี้ยเราก็มีการพูดถึงอะไรเงี้ยก็มีบ้าง เออจริงๆเรื่องนี้เจนนี่ไม่ค่อยตอบเลยเพราะว่าต่อให้เราตอบดีแค่ไหนเนี่ยคนก็จะมองว่าต่างคนต่างเกาะกระแสกันบ้างต่างคนต่างแสดงบ้างอะไรบ้างคือใน part ของเจนนี่นะคะเจนนี่ไม่เคยรู้สึกว่าเราต้องไปเกลียดแฟนเก่าหรือแฟนใหม่ของใครสักคนหนึ่งแต่ว่าบางครั้งที่เราไม่อยากพูดถึงหรือเราไม่ได้ไปเจอไม่ได้ทำอะไรร่วมกันอย่างเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าเราควรให้เกียรติแฟนปัจจุบันเราหรือเปล่า เพราะถ้าถามกลับมาเจนนี่เนี่ยรับได้ไหมถ้าเจนนี่ ไปยังพัวพันกับแฟนถ้ายิวยังไปพัวพันกับแฟนเก่าอ่ะเราคือเราเป็นคนขี้หึงอ่ะคือถ้าเราอยากได้อะไรจากแฟนอ่ะเราก็ต้องให้สิ่งนั้นกับเขาก่อนเราก็เลยรู้สึกว่าบางครั้งแค่การไม่พูดถึงเนี้ยเราแค่อยากให้เกียรติแฟนแต่แฟนคลับมักจะมองว่าเฮ้ยเขามีปัญหากันเหรออะไรกันไม่มีเลยนะคะทุกคนแล้วก็เจนนี่พูดเสมอว่าเจนนี่มักจะชมตลอดว่าแฟนเก่าของยิวเนี่ยสวยทุกคนทำงานเก่งนู่นนี่นั่นคือเราเป็นผู้หญิงด้วยกันอ่ะเราไม่ควรมาเกลียดกันเพียงเพราะว่าเขามาเป็นแฟนเก่าหรือแฟนใหม่ของใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้ติดค่ะแล้วก็ขอบคุณที่พูดถึงนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อไม่อยากให้ทุกคนโยงกันไปเองว่าเขาไม่ถูกกันหรือเปล่าเอาจริงๆนะไม่เคยเจอกันเลย
ทำงานเก่งมากอ่าใช่
ไม่เคยเจอเลยแล้วก็ไม่เคยมีเรื่องไม่เคยคุยกันเลยมีแต่เจนนี่เคยเอ่ยปากชมบ้างเพราะว่าเขาก็เป็นคนในกระแสคือเราก็อยู่ในสาธารณะอย่างเงี้ยเราก็มีการพูดถึงอะไรเงี้ยก็มีบ้างค่ะแต่ไม่เคยมีปัญหากันแน่นอนแต่ไม่เคยมีปัญหากันแน่นอน
แล้วตัวเราตัวเราเคยได้ยินแบบที่เฟิร์นมาเล่าให้ฟังไหมว่าทางฝั่งนู้นเขาก็ชมเราเพราะเห็นล่าสุดเขาก็ใช้ครีมของเราด้วยนะ
เล่าค่ะ เล่าเล่าว่าเออน้องพูดถึงก็ขอบคุณนะคะแล้วก็รู้สึกเขินๆเนาะเพราะว่าเออเป็นคนที่สังคมจับจ้องว่าเมื่อไหร่เขาจะพูดถึงกันเมื่อไหร่เขาจะอย่างเงี้ยก็รู้สึกเขินๆแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบทั้งในตัวของดีๆแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบในเรื่องของน้องบอกว่าเราเก่งอะไรเงี้ยค่ะขอบคุณมาก
จริงๆตัวเราทั้งคู่ก็ไม่ได้มีปัญหากันแต่มันมีแค่แฟนคลับที่แบบตีกันไปตีกันมาอยาก่จะบอกอะไรกับแฟนคลับ
ค่ะ ใช ไม่ได้มีปัญหากันเลยค่ะแต่ว่าบางทีแค่ไม่พูดถึงอ่ะเราแค่ให้เกียรติคนปัจจุบันของเราแล้วก็เราแค่มาสัมผัสว่าแฟนเราอยากได้อะไรเราแค่ให้สิ่งนั้นกับเขาไม่ได้มีปัญหากันเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
อยาก อยากบอกยังไงกับแฟนคลับไหมว่าแบบเออหยุดโจมตีกันไปกันมา
ก็ให้ให้ทุกคนหยุดดราม่าก่อนหยุดโยงว่าเออหยุดเปรียบเทียบด้วยว่าคนนั้นสวยกว่าคนนี้สวยกว่าหรือคือคนเราอ่ะมันมีความสวยในแบบของตัวเองนะคะแล้วก็การที่ต่างคนต่างไม่ได้พูดถึงกันอ่ะไม่ได้แปลว่าเราอ่ะไม่ชอบกันนึกออกไหมคะคือเราก็ปกติเลยเจอกันก็ยิ้มให้ปกติค่ะเพราะเราก็อยู่ในวงการเน็ตไอดอลเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันอยู่แล้วค่ะ